สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ รักกลางมรสุม เผยที่มาความรัก ตุ้ย พิ้งกี้ ยามมรสุมชีวิต ยินดีแล้ว มดดำขอฝ่ายชายโทรหา เล่าให้ฟังหน่อย แซว ใจบอกว่าใช่เลย ผู้รู้เผยที่มาความรัก ตุ้ย พิ้งกี้ ยามมรสุมชีวิต แห่ยินดีแล้ว มดดำ ขอฝ่ายชายโทรหา เล่าให้ฟังหน่อย จากกรณีฮือฮา เพจดังออกมาเปิดประเด็น นางเอกตาคมยุค เก้าสิบ กับพระเอกมาดเข้ม ยุค วาย ทู เค ซุ่มคบกัน อยู่บ้านเดียวกันแล้ว เล่นหนังด้วยกัน แล้วเกิดปิ๊ง โดยชาวเน็ตต่างโยงไปที่พิ้งกี้สาวิกา และตุ้ยธีรพัฒน์ พร้อมใจกันเชียร์สนั่น หากทั้งคู่รักกันจริง เป็นสิ่งสวยงามนั้น เพราะทั้งคู่ก็ทั้งโสด แถมสวยหล่อ เหมาะสมกันมาก ขณะที่ข่าวบันเทิงช่อง แปด พิธีกรรายการออกมาเล่าที่มาความรัก ตุ้ยและพิ้งกี้ เคยเล่นศรีอยุธยาด้วยกัน แต่เรื่องนั้นยังไม่ใช่ เพราะพี่ตุ้ยยังมีเมียอยู่ แต่มีเรื่องเดอะเมดที่มาเล่นด้วยกันอีกครั้ง เป็นผัวเมียกัน เริ่มมีไปสังสรรค์ ปาร์ตี้ เพราะเล่นหนังด้วยกัน จนมีการสานสัมพันธ์ spark กันขึ้นมา ช่วงพิ้งกี้มีปัญหา พี่ตุ้ยก็อยู่เคียงข้าง ตอนมรสุมช่วยเรื่องเงินประกัน พิ้งกี้ เป็นคู่นี้มีแต่คนเชียร์ ถ้าเป็นคู่นี้เขาน่าจะชอบกันตั้งแต่เดอะเมดที่เขาเล่นเป็นผัวเมียกัน แล้วทั้งคู่ก็โสด พี่ตุ้ยเขาเห็นพิ้งกี้ตอนมีปัญหา ไม่มีครอบครัว เรื่องบ้าน ก็โน่นนี่นั่น ไม่แปลกใจที่จะให้พิ้งกี้มาอยู่ด้วย support กัน ถ้าเรื่องนี้เป็นจริง แต่เรื่องนี้เฉลยมาแล้ว รอเขามาพูดเองดีกว่า ว่าเป็นความจริงแค่ไหน ด้านดีเจเชาเชาพูดในรายการข่าวใส่ไข่ตอนหนึ่งว่า ตอนซีรีส์เดอะเมดพี่ตุ้ยโสดแล้ว เขารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ใช่สำหรับน้อง พิ้งกี้มีคดีความ พี่ตุ้ยคอยช่วยเหลือด้วย เขาก็เลยรู้สึกเป็นความรู้สึกดีต่อกันตั้งแต่แรกแล้ว เขาบอกใบ้เพลงว่า ใจบอกว่าใช่เธอ ทุกคนก็ร่วมยินดี รู้สึกเป็นความรักที่มาจากหัวใจล้วนๆ พร้อมร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่แล้ว ด้านมดดำคชาภาถึงกับตกใจบอกว่า พี่ตุ้ย เดี๋ยวคืนนี้ ฉันจะโทรไปหาเธอ เล่าให้ฟังหน่อย ฉันอยากรู้ ไม่ได้คุยกับพี่ตุ้ยมานานแล้ว ปกติฉันจะโทรหาพี่ตุ้ยนะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ